สวัสดีครับ ครับ <coughs> ในครั้งนี้นะครับก็จะมา พูดถึง ฤดูสามนะครับ ฤดูสาม จากคัมภีร์เวชศึกษานะครับ ฤดูสาม ฤดูสาม ท่านจัดเป็นสมุฏฐานของโลก ของโรคนะครับ ฤดูสามท่านจัดเป็นสมุฏฐานของโรค ในที่นี้จะแบ่งฤดูสาม คือ ปีหนึ่งแบ่งออกเป็นสามฤดู ฤดูหนึ่ง มีสี่เดือนดังนี้นะครับ คิมหันตะฤดู นะครับ นับตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด รวมเป็นสี่เดือน เรียกว่า คิมหันตะฤดู แปลว่าฤดูร้อน อากาศร้อนรักษาร่างกายมนุษย์อยู่ สัมผัสภายนอกกับธาตุของมนุษย์ได้รับ ได้กระทำความร้อนเป็นธรรมดา ก็มีอากาศฝน อากาศหนาวเจือมาก็อาจเจ็บไข้ได้ สอง วสันตฤดู นับตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง รวมเป็นสี่เดือน เรียกว่าวสันตฤดู แปลว่าฤดูฝน อากาศหน้าฝนรักษา ร่างกายมนุษย์ เมื่ออากาศภายนอกสัมผัสกับธาตุของมนุษย์ ก็ได้กระทบความเย็นเป็นธรรมดา แต่เมื่ออากาศหนาวร้อนมาผสมมนุษย์อาจเจ็บไข้ได้ สาม เหมันตฤดู นับตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง ไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ รวมเป็นสี่เดือน เรียกว่าเหมันตฤดู แปลว่าฤดูหนาว หรือ ฤดูน้ำค้าง อากาศหนาวรักษาร่างกายมนุษย์อยู่ สัมผัสและธาตุของมนุษย์ได้กระทบความหนาว เป็นธรรมดา ก็มีอากาศร้อน อากาศฝนเจือมา เมื่อฤดูทั้งสาม ซึ่งแบ่งออกโดย นามตามสามัญนิยมผลัดเปลี่ยนกันไป และมีอากาศร้อนหนาวเจือมา ในระหว่างของฤดูนั้นๆดังนี้ ก็ย่อมเป็นเหตุให้มนุษย์มีความเจ็บไข้ ด้วยสัมผัสอากาศ ธาตุภายนอกกับ ธาตุภายในไม่เสมอกัน อันหนึ่ง เมื่อระหว่างฤดูต่อกันนั้นทำให้สัมผัสของมนุษย์ไม่เสมอกัน ซึ่งฤดูแปรไปไม่ปกติเช่นนี้ ธาตุในร่างกายของมนุษย์ก็ย่อมแปรไป ตามฤดูเหมือนกัน แต่ถ้าจะ เป็นคราวที่ธาตุหมุนเวียนไปไม่ทันกับ คราวฤดูที่เป็นอากาศธาตุภายนอกคราวใด ก็ย่อมมีการเจ็บไข้บังเกิดขึ้น อันหนึ่งในฤดูสามนั้น ท่านแบ่งออกเป็นสมุฏฐานของโรคดังนี้ หนึ่ง คิมหันตฤดู เป็นสมุฏฐานเตโชสันตปคี สอง วสันตฤดู เป็นสมุฏฐานวายโยกุชิชยวาตา สาม เหมันตฤดู เป็นสมุฏฐานอาโปทิกัตเสมหะโลหิต ครับ ในคัมภีร์เวชศึกษานะครับได้กล่าวถึงฤดูสามนะครับ ตามที่อ่านในตำราแล้วนั้นนะครับ ก็คือ ในปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งจะมีสิบสองเดือนนะครับ เราก็ใช้ หน้าปัดนาฬิกาครับ มา อธิบายอธิบาย ฤดูนะครับ ก็คือโดยใช้เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองนี่แทน <coughs> แทนเดือนในหนึ่งปีนะครับ เริ่มจากการแบ่งฤดูครับก็คือ เริ่มจาก กลางเดือนสี่กลางเดือนสี่นะครับกลางเดือนสี่ มาถึงกลางเดือนแปดเป็นหนึ่งฤดูแล้วก็ กลางเดือนแปดมาถึงกลางเดือนสิบสองเป็นหนึ่งฤดู กลางเดือนสิบสองถึงกลางเดือนสี่ก็เป็นอีกหนึ่งฤดูนะครับ ก็จะ <coughs> ก็จะเป็น ฤดูสามนะครับเป็น อันนี้เป็น ภาพของฤดูสาม <coughs> คือฤดูสามนี่ในปีหนึ่ง ในปีหนึ่งก็จะแบ่งเป็นสามฤดู ฤดูดงฤดูหนึ่งจะมีอยู่สี่เดือนนะครับฤดูละสี่เดือน ครับ แล้วเขาก็จะเรียกว่า คิมหันคิมหันตะฤดู เหมันตะฤดู แล้วก็โทษนะครับคิมหันตะฤดูวสันตฤดูเหมันตฤดูนะครับ คิมหันวสันต์เหมันนะครับ ก็คือสมุฏฐาน สมุฏฐานของคิมหันตฤดูก็คือ สมุฏฐานเตโช แล้วก็วสันตฤดูก็สมุฏฐานวายโย เหมันตฤดูก็สมุฏฐานอาโปนะครับ พิกัดสมุฏฐานพิกัดของเขาก็คือสันตปคีนะครับก็คือไฟอุ่นกายแล้วก็ วสันตฤดูสมุฏฐานของเขานะครับพิกัดก็คือกุจิชยาวาตานะครับก็คือลมในท้อง ส่วน ของเหมันตฤดูนะครับก็คือสมุฏฐานอาโปพิกัด เสมหะโลหิตนะครับ ทีนี้การแบ่ง การแบ่งเขาก็จะเริ่มจาก แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่นะครับ ของคิมหันตฤดูจะเริ่มจากแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ครับ มาถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับ ส่วนของวสันตฤดูนี้ก็จะ เริ่มจาก แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด มาถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ อย่างเช่นเดือนเดือนแปดนะครับเดือนแปด ก็คือต้นเดือนอยู่ตรงนี้นะครับ มันต้นเดือนเนี่ยจะเริ่มจาก ขึ้นขึ้นหนึ่งค่ำนะครับมาถึงขึ้นสิบห้าค่ำก็ตกกลางเดือน แล้วถัดจากสิบห้าค่ำไปก็เป็นแรมนะครับแรมแรมหนึ่งค่ำ จนมาถึงแรมสิบห้าค่ำ นะครับถึงจะ ถึงจะมาขึ้น ขึ้นหนึ่งค่ำของเดือนเก้าอีกทีหนึ่ง ครับ ทีนี้วสันตฤดูครับวสันตฤดูก็จะเริ่มจากแรม แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะครับ มาถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ นี้มันตฤดูก็จะเริ่มจากแรมแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองมาถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ครับ แล้วก็จะวนรอบไป การเลือก การเรียกฤดูนะครับก็จะเรียกว่าคิมหันตฤดู วสันตฤดูเหมันตฤดูนะครับ คิมหันก็คือร้อนนะครับฤดูร้อนนะครับ ร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝน ตัวนี้จะเป็น หนาว ครับ คิมหันวสันต์เหมัน ร้อนฝนหนาวนะครับ วิกัตเตโชก็คือร้อนนะครับ วิกัตฝนก็คือวสันต์ หนาวคือเสมหะนะครับ ร้อนฝนหนาวนะครับ ครับ ฤดูสามนะครับก็ เขาจะเขาเขาก็จะเรียกอย่างนี้ครับก็คือ คิมหัน วสันต์เหมันนะครับ ก็จะเป็นสามฤดูในปีหนึ่งจะมีสามฤดู ฤดูหนึ่งฤดูหนึ่งจะมีสี่เดือนนะครับโดยโดย จะเริ่มเริ่มจากแรมหนึ่งค่ำเดือนเดือนสี่นะครับมาถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด สรุปก็คือกลางกลางเดือนสี่กลางเดือนกลางเดือนแปดกลางเดือนสิบสองครับ เพราะว่า เอ่อฤดูของของ ของคนโบราณในประเทศไทยครับ เขาจะมาแบ่งที่กลางกลางเดือนนะครับเขาจะไม่ได้เอาตรง วันแรกของเดือนนะครับ กลางกลางเดือนนะครับ ครับ ฤดูสามของคัมภีร์เวชศึกษาครับก็คง เอาไว้เท่านี้ครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าชอบนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ